สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็อย่างที่รู้กันนะโควิดมากันอีกแล้วก็ดูแลตัวเองกันนะครับ รักษาตัวให้ดีนะฮะ ตรงไหนเป็นจุดเสี่ยงก็อย่าไปอยู่ในจุดนั้นนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพนะฮะ ล้างมือบ่อยๆนะครับทำความสะอาด แล้วก็ไปจับอะไรมาเนี่ยก็อย่าลืมล้างแอลกอฮอล์กัน ทุกวันนี้แทบจะเป็นโรคจิตไปแล้วฮะ จับอะไรก็ต้องล้างไปหมด จับแล้วล้าง จับแล้วล้าง ล้างจนมือแทบเปื่อย อย่างวันนี้เอง ผมจะไปที่ อาคารศรีวรจักรนะครับ อาคารศรีวรจักรนี้เราก็ไปกันอยู่บ่อยๆนะฮะ เราจะไปดูว่าเนี่ยถ้าเกิด มี โควิดระบาดกันรอบนี้เนี่ยแล้วจำเป็นจะต้องล็อกดาวน์กัน ซึ่งเราก็ไม่อยากให้ล็อกดาวน์นะฮะ เดี๋ยววันนี้ เราจะไปดูว่าถ้าจะต้องอยู่บ้านนะฮะ เรา ไม่อยากจะเอารถออกไปล้างข้างนอกเนี่ย เราจะไปซื้อของอะไรมาใช้สำหรับล้างรถกันบ้างนะครับ แล้วก็จะใช้งบประมาณกันเท่าไหร่อะไรยังไง วันนี้ก็เลยจะไปที่ อาคารศรีวรจักรเพราะเขาจะมีร้านที่ขายอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับคาร์แคร์เนี่ยครบทุกอย่างเลย มีทั้งขายปลีกขายส่งนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ถ้าจะจัดเซตสักเซตหนึ่ง เอาไว้ล้างรถอยู่บ้านเนี่ย หนีโควิดกันนะ ต้องใช้อะไรบ้างและงบประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวไปพร้อมๆกันเลยครับ โอ้ยการขับรถขึ้นทางด่วนช่วงเวลาแบบนี้นะ โล่งจริงๆ โล่งอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนปกติงามวงวานนี่ติดสาหัสเลยนะ วันนี้นี่โล่งมากๆ เห็นข่าวกันไหมครับว่า ตรงทางขึ้นทางด่วนตรงจุดไหนนะ แถวเทพารักษ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะที่ว่า พนักงานติดโควิดกันเนี่ย จริงก็มันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะ เอาจริงๆแล้วมันเสี่ยงไปหมดแล้วนะ ตอนนี้ก็ต้องดูแลตัวเองกันไปนะฮะ แต่ว่าผมก็เลือกที่จะใช้ Easy Pass เพราะว่าก็ลดการสัมผัสกันนั่นแหละ จริงๆแล้วหันมาใช้ Easy Pass กันก็ดีนะฮะ เติมเงินก็สะดวกนะ แล้วก็ ถ้าในเวลาปกติเนี่ย มันก็สะดวกดีอ่ะ ไม่ต้องมารอคิวจ่ายเงินกันนะ มันลุ้นๆเสียวๆทุกทีเลย <laughs> ก็กลัวจะไม่ผ่าน <laughs> รอด เคยมีนะ ขาเข้ารอด ขาออกไม่รอดเงี้ย แต่จริงๆก็สะดวกดีนะฮะลดการสัมผัสลดอะไรกันด้วย ก็ safety ดีปลอดภัยดีนะครับ แล้วก็ช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยเห็นถนนโล่งๆก็อย่าคิดว่าชะล่าใจไปนะครับ เพราะว่าหลายคนอย่างที่เห็นเนี่ยก็ขับรถกันทั้งแบบ ระวังมากจนเกินไปก็มีนะฮะขับช้าแช่ขวาก็มี ขับ เลาะซ้ายไหลทางก็มี นะฮะใช้ความเร็วแล้วก็ปาดไปปาดมาก็มีเพราะว่าถนนมันโล่งเนี่ยอย่าใช้นึกถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ เกิดอะไรกันขึ้นมาเนี่ยผมพูดเลยว่าการติดเชื้อโควิดแล้วตายเนี่ยยังมีเปอร์เซ็นต์ที่น้อยกว่าการใช้รถใช้ถนนแล้วเกิดอุบัติเหตุอีกนะครับ น่ากลัวกว่าโควิดเยอะ ยังไงก็ขับรถกันก็ระมัดระวังกันนะครับ ไม่น่าเชื่อจากงามวงวานมาลงหัวลำโพง ใช้เวลาแค่ 15 นาที <laughs> ไวแท้ๆ แล้วก็ข้างหน้านี่ก็จะเป็นอาคารศรีวรจักรแล้วครับ อาคารสีครีมข้างหน้านะฮะ แล้วก็เขามีเป็นตึกจอดรถไว้ด้วยนะ ใครมาก็ค่อนข้างสะดวกดี ด้านซ้ายนี่เป็นโรงพยาบาลกลางนะครับ ช่วงนี้เนี่ย รถค่อนข้างน้อย ก็ขับมาค่อนข้างสะดวกดีนะครับ ทางด่วนนี่ถนนโล่งเชียวปกติแล้วตรงนี้เนี่ยโหถ้ามาในช่วงเวลาแบบ ก่อนเที่ยงแบบนี้นะฮะรถเยอะมากแล้วก็ต้องคอยระวังด้วย เพราะว่ามันจะมีรถจอดฝั่งซ้ายอะไรอย่างเงี้ยมันจะเบียดไปเบียดมาก็ต้องระวังกันหน่อยนึงนะฮะ รวมถึงรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะฮะถึงแล้วซ้ายมือนี่ อาคารศรีวรจักรครับผม ใครจะหาพวกอุปกรณ์ประดับยนต์นะฮะตกแต่งรถยนต์อะไรอื่นๆเนี่ยฟิล์มเอยอะไรเอยที่จะใช้เกี่ยวกับรถเนี่ยนะฮะมาในย่านนี้เลยนะแล้วก็ที่ตึกศรีวรจักรตรงนี้เนี่ยเขาก็มีทั้งขายปลีกแล้วก็ขายส่งนะ ตอนนี้เนี่ยช่วงเป็นโควิดแบบนี้ก็ค่อนข้างเงียบหน่อยนึง แต่ส่วนใหญ่เขาก็ขายเป็นแบบออนไลน์กันนะฮะ ใครที่รู้จักชื่อตรงไหนไงก็ลอง search ดูได้นะฮะ หาซื้อกันทางออนไลน์เขามีส่งกันทุกวันเลย ก็ถือว่าถ้าเป็นการขายแบบออนไลน์เนี่ยก็ยังคึกคักดี นะฮะ ส่วนคน walk in เนี่ยก็จะน้อยๆหน่อยนะฮะ บางคนรู้สึกว่าเฮ้ยที่จอดรถของอาคารศรีวรจักรเนี่ยขึ้นยาก เดี๋ยวมาดูกัน <laughs> ว่าขึ้นยากหรือเปล่าเดี๋ยวรู้นะฮะ มาดูกันนะ ที่จอดที่เนี่ยเขาจะวนโค้งๆหน่อย นะใครเอารถกระบะมาอะไรอย่างเงี้ยจะเสียวๆหน่อย แต่รถผมคันเล็ก ก็ ขึ้นมาสบายๆขอบๆนี่จะเห็นรอยครูดเต็มไปหมดนะฮะ ไม่ต้องตื่นเต้นกันไปนะฮะ ถ้าใครเอารถเก๋งมานะรถแบบแฮชแบ็กนะฮะรถเก๋งทั่วไปอีโคคาร์อะไรอย่างเงี้ยสะดวกหน่อยแต่ถ้าใครเอารถกระบะมาเนี่ยก็มีเสียวอ่ะ <laughs> ก็มีเสียวจริงๆนะต้องดูวงเลี้ยวกันให้ดีๆแต่ถ้าเป็นแบบ เนี่ยขับนิสสันโนตเนี่ยขึ้นมาก็สบายนะฮะ ไม่ยากไม่ยากที่จอดรถบางที่ดูยากกว่านี้อีกนะ ขึ้นได้ขึ้นได้สบาย แต่จะมีร่องรอย ของ รถที่ครวดกันไปอยู่ด้วยเหมือนกันนะฮะให้ดูตื่นเต้นนิดนึงแต่ถ้าใครมือใหม่มาก็ระวังหน่อยนึงนะฮะเสียวๆหน่อยนึง แต่ที่จอดเขาสะดวกฮะ เอาละครับถึงแล้วฮะอาคารศรีวรจักรนะฮะแล้วก็อยู่กับพี่เอกครับผู้จัดการอาคารศรีวรจักรแห่งนี้นะมาเจอกันอีกแล้วฮะสวัสดีครับพี่เอกครับ
สวัสดีครับ นี่เรา
อ่ะ
ต้องถอดแมสกันไหมเนี่ย
โอ้ยไม่เป็นไรใส่อย่างนี้ได้เสียงดีเสียงเขาดีเสียงเขาดีจะได้อยู่นะฮะ
ช่วงนี้มันเป็นช่วงของการระบาดนะครับก็ขอให้ทุกท่านต้องระวังตัวนะครับ
ครับ
ใส่แมสอย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะ social distancing นะครับ
แล้วก็ที่อาคารศรีวรจักรแห่งนี้ก็มีการมาตรการต่างๆรองรับ
ครับ
ก็ถือว่าปลอดภัยนะฮะ
ครับ
ทุกอย่างมีจุดเข้าออกหมดเอางี้พี่เอกครับ จากที่เกริ่นกันมาว่าเราจะมาดูพวกอุปกรณ์พวกคาร์แคร์ไว้สำหรับล้างที่บ้านเผื่อต้องมีการล็อกดาวน์ต้องล้างรถกันเองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวให้พี่เอกขึ้นไปแนะนำหน่อยดีกว่าว่าที่อาคารศรีวรจักรแห่งนี้เนี่ย
ครับ
ของพวกนี้มันมาอยู่ที่ชั้นไหนแล้วมีร้านอะไรขายแบบไหนกันบ้างนะฮะนำไปเลยครับพี่
ครับ เดี๋ยวอีกนิดนึงนะครับก่อนที่จะพาไปหลายต่อหลายท่านนะครับ
ครับ อืม
ไม่เคยล้างรถเอง แต่ตอนนี้แหละครับ
อ่า
ท่านจะต้องล้างรถเองแล้วนะครับ เนื่องจากว่าอาจจะมีมาตรการอะไรที่เพิ่มขึ้น
<laughs> อ่า
ท่านอาจจะไม่ค่อยไว้ใจกับร้านคาร์แคร์ที่ท่านใช้อยู่ประจำนะครับ
อ่า
วันนี้แหละครับ เราจะพาทุกท่านไปดูที่อาคารศรีวรจักรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูที่ชั้น 2 ครับ ซึ่งเป็นแหล่งรวมนะครับของคาร์แคร์ต่างๆ
ครับ
ที่อยู่ในอาคารศรีวรจักรอยู่ที่ชั้น
อืม
2 นี่แหละครับ ท่านมาที่ชั้น 2 มีทั้งขายปลีกและขายส่ง
มีทั้งขายปลีกแล้วก็ขายส่งด้วย โอเค
กระซิบนิดนึงครับสำหรับท่านใดที่อยากเป็นเจ้าของกิจการคาร์แคร์นะครับท่านมาดูได้เลยครับ
อืม
มีคนคอยให้คำแนะนำอยู่เพียบเลยครับชั้น 2อ่ะเชิญครับไปกันเลยครับ
อ๋อไปครับพี่ อ่ะลุยครับ ไปเลยครับ แล้วฮะตอนนี้เราขึ้นมาที่ชั้น2ของอาคารศรีวรจักรแล้วนะฮะชั้นนี้ก็เห็นจะมีเป็นพวกคาร์แคร์แล้วก็เห็นมีบน หลอด LED อะไรต่างๆด้วย
ครับเดี๋ยวจะพาไปชมครับว่าชั้น
นะฮะ
2 นี้มีอะไรบ้างนะครับสำหรับท่านที่มาชั้น 2 ก็จะเจออย่างนี้แหละครับ
ถึงแล้ว
ชั้น 2 ของเรานะครับ
ตรงนี้เป็นร้านอะไรนะบริษัททองคำธุรกิจจำกัดนะฮะ
ครับผม
ก็จะมี
ลองชมดูว่ามีอะไรนะครับ
อุปกรณ์สารพัดเลยนะฮะ
นี่ที่เราพามาชมนะครับสำหรับท่านที่อยากจะนะครับรถไม่ได้ใช้ อาจจะต้องจอดกลางแดดหรือว่า
ก็มีเป็นผ้าคลุมนะ
มีพระคลุมนะฮะ
เดี๋ยวทักทายเฮียหน่อยเฮียครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮียครับร้านเฮียชื่อร้านอะไรครับ
อ๋อทองคำธุรกิจครับ
ครับผม เฮียแนะนำหน่อยเลยครับเผื่อบอกทุกคนว่าถ้าเกิดว่าจะต้องแบบเตรียมมาซื้อของไว้แบบ ล้างรถเองที่บ้านนะเฮีย
เกิดมีล็อกดาวน์แล้วต้องล้างรถเองที่บ้านต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง
ครับ
อืม
ก่อนอื่นมันต้องถาม คนที่จะใช้ก่อนว่า
ครับ
budget เขาอะ ระดับไหนนะครับถ้าสมมติเขาว่า
อ๋อถ้าเอาแบบต่ำสุดเลยเฮียขอต่ำสุดเลยประหยัดเลย
เอาแบบประหยัดประหยัดเอาประหยัดประหยัด
ประหยัดประหยัดเลยก็แชมพูล้างธรรมดาแล้วก็ฟองน้ำแล้วก็ผ้าเช็ด
อ่า ครับ ก็พวกเนี่ยเนาะผ้า
อืม
ครับครับ
เช็ดแบบนี้นะ
แต่ถ้าสมมุติว่าจะเอาแบบที่เกรดดีขึ้นมาอีกหน่อยก็จะเป็น
ครับ
สินค้าต่างประเทศอะครับก็มีเหมือนกันแชมพูที่เป็นของนอก
อืม อ่า
น้ำยาล้างของนอกน้ำยาเคลือบของนอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างพวกผ้าพวกนี้
ครับ
ผืนหนึ่งเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ เป็นเนื้อนาโนอันนี้3 ผืน 100ครับ
3 ผืน 100 นะฮะแล้วพวก
ครับ ถ้าธรรมดาอย่างนี้ก็ 8 ผืน
ครับ
100ครับ
8 ผืน 100โอ้โห
แปดเลยเหรอ
8 ผืน 100นะครับเนี่ย 8 ผืน
ครับ
100
โอ้โห แล้วอย่างพวกฟองน้ำอะไรพวกเนี้ยฮะ
ฟองน้ำอันนี้ก้อนนี้10 บาทครับ
10 บาทเอง
ครับ
อ๋ออันนี้ก็พวกไว้เช็ดฝุ่น
ครับผม
นะฮะแบบนี้แหละฮะ
ครับถ้าอันนี้50 บาทครับ
50 บาทเองแล้วอย่างมาดูฝั่งนี้ฮะเห็นมีเป็นสเปรย์เคลือบอะไรต่างๆด้วยนะฮะ
แล้วน้ำยาล้างเฮียหยิบให้ดูหน่อยเด้อ
น้ำยาล้างด้านโน้นดีกว่าครับ
น้ำยาล้างเอาตัวไหนเอาพูดถึงถ้าอยากได้น้ำยาล้างเอาตัวไหนดี
อืม
ถ้า budget ประหยัดประหยัดแต่ดี
ถ้าประหยัดประหยัดเป็นอันนี้ครับ
ประหยัดประหยัด
สองตัว
อ๋อ
แต่ดี
นี้ครับเป็นแชมพูล้างเป็น
นี่นะฮะ
nano wax ครับ
ครับพวกนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้100 เดียวครับ
โอ้ย100 เดียวโอ้โหใช้ได้
ครับ
ร้อยเดียวกี่ลิตรครับเนี่ย
ยาวเลย
1 ลิตรครับ
1 ลิตรอืม
1 ลิตรโอ้โหใช้ได้ประมาณกี่ครั้ง
มันใช้3 ฝาครับต่อน้ำ1 ถังครับ
โอ้โหแล้วกว่าจะหมด
ใช้ได้เยอะครับ
โอ้
โอ้แล้วถ้าเอาแล้วแบบอยากจะให้ดีกว่านี้หน่อยแบบ
เหลือเฟือ
ถ้าดีกว่านี้ก็เป็นโฟมพวกนี้ครับ
ให้มัน เอาเป็นโฟม
พวกนี้จะเป็น carnauba wax
พวกนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ถ้าตัวนี้600 บาทครับถ้าไซส์เล็กก็390ครับ
ทีนี้วิธีการใช้ใช้ยังไง
อ๋อ
ใช้เหมือนกันครับ
ใช้สามฝาเหมือนกัน
ใช่เพียงแต่ว่า
อ๋อ
คุณภาพในการล้างมันล้างแล้วมันจะลื่นเงาเพราะมันเป็น carnauba wax
อย่างนี้เอาง่ายๆเลยนะถ้าเกิดแบบ
ครับ
เอางบมา500เมื่อกี้เราก็ได้
เหลือด้วยครับ
พวกผ้าพวกอะไรเหลือนะฮะเพราะว่าอันนี้แค่เท่าไหร่นะเมื่อกี้
ครับ อันนี้ 100 เดียวครับ
100 เดียวนะฮะวันนั้นเตรียมมา500ได้เพียบเหลือเฟือหรือถ้าเอาเป็นพรีเมียม ถ้าจะเอาของเกรดดีๆหน่อยเตรียมไว้1,000พอไหมเฮีย
พอครับ
ได้เนาะได้เนาะ
เอางี้เดี๋ยวเราจะให้จัดเซตให้สมมุติเซตประหยัดเท่าไหร่แล้วก็เซตที่พรีเมียมเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเซตประหยัดจะมีหน้าตายังไงเซต
ได้
อ่า
พรีเมียมมีหน้าตายังไงครับ
อ่า
ดีครับเดี๋ยวไปรอดูกันเลยครับ
ครับผม
เอาละฮะผมให้เฮียเขาจัดชุดไว้แล้วทั้งราคาแบบประหยัดแล้วก็จัดแบบหนักๆไปหน่อยนะฮะมาดูกันครับครับเฮียครับอันนี้เป็นชุดแบบประหยัดนะฮะที่เราจัดชุดกันมาอันนี้ก็เป็นผ้า8ผืน
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ก็ 100 อันนี้ฟองน้ำ
ครับผม อันนี้ 10 บาทครับ
10 บาทอันนี้เป็น
ตัวล้าง
ล้าง
น้ำยาล้าง
น้ำยา
น้ำยา
ผสมครับ
ล้าง
ล้างอันนี้ลิตร
1 ลิตรครับ
อันนี้ 100 บาท
ครับ100 บาท
ส่วนอันนี้เป็นตัวเคลือบนะฮะอันนี้ราคา
ครับ อันนี้390ครับ
390 บาทรวมเป็นตรงนี้
มัน600 บาทครับ
เป็น600 บาทพอดีเลยแต่ถ้าใครไม่เอาเคลือบ หรือคุณจะเปลี่ยนเป็นผ้าชามัวก็ได้ผ้าชามัวก็เป็นแบบนี้นะฮะผมหยิบมาให้ดู
ครับ
นี่ก็เป็นผ้าชามัวแบบนี้ผ้าชามัวนี้เท่าไหร่ครับ
150 บาท
150 บาทเองนะฮะถ้าไม่เอาเคลือบจะเอาเป็นผ้าชามัวแทนนะฮะ
แล้วแต่เลยฮะ
แล้วแต่ก็จัดชุดได้จริงๆแล้วเนี่ยก็
จัดเซตเอาเอง
อยู่ใน600 บาทได้อยู่นะฮะ แต่ถ้าเป็นผ้าชามัว
ก็ ถ้ามาซื้อที่ร้านก็เดี๋ยวลดให้อีก
เดี๋ยวเฮียเขาก็จัดการลดให้อีกนะฮะจริงๆเอาง่ายๆถ้าเกิดแบบเรามีผ้าอยู่แล้วชามัวเราก็ไม่เอานะฮะเอาเป็นจัดเป็นชุดแค่นี้4 ชิ้นแบบนี้ก็600ก็อยู่เดี๋ยวเฮียลดให้อีกทีนี้ขยับเลเวลขึ้นมาอีกหน่อยนึงเป็นแบบนี้พรีเมียมหน่อยนึงนะฮะอันนี้ก็จะเป็นผ้
อันนี้ของพรีเมียม
ผ้านาโนครับ
านาโนนะฮะอันนี้เป็น
เป็นสเปรย์เคลือบ
อันนี้ก็เป็นตัวล้างนะฮะแล้วก็เป็นฟองน้ำอันนี้ก็เกรดพิเศษหน่อยนึง
ครับ
ชุดนี้อยู่ที่
1,020 บาท
1,020 บาทเดี๋ยวเฮียลดให้อีกพันถ้วนๆก็ยังได้นะฮะก็เป็นว่าง่ายๆเลยเฮีย500 1,000 มีให้เลือกหมดแล้วก็มีเกรดต่างๆให้เลือกนะฮะก็สนใจมาที่ร้านเฮียอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่ชั้น 2ชื่อว่าร้าน
ใช่ครับ ครับชั้นสอง ทองคำธุรกิจครับ
ครับผมนะฮะมาติดต่อที่เฮียได้เลยนี่เฮียจะฝากเบอร์โทรศัพท์อะไรไว้ไหมฮะ
ครับ ครับผม เบอร์โทรศัพท์นะครับ
ครับ
0897880948ครับ
โทรมาหาเฮียได้เลยนะครับ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเฮียเขาจัดของให้เผื่อใครที่แบบเนี่ยแหละอยู่บ้าน ไม่มีอะไรทำแล้วจะล้างรถเองจัดเองหาได้เลยนะฮะของร้านนี้เพียบเลยนะครับขอบคุณเฮียมากนะครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อนะฮะขอบคุณเฮียมากนะครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นไงครับแค่ร้านแรกนะครับเนี่ยได้แพ็กเกจพิเศษไปแล้วนะครับ
โอ้
มีทั้งชุดเล็กชุดใหญ่นะฮะเดี๋ยวเราจะพาเดินต่อไปครับว่าเราจะมีอะไรแนะนำอีกนะครับ
<laughs> จริงๆของเยอะมากเลยนะแล้วแบบ
มีเยอะครับมีเยอะปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าการล้างรถ
คือ budget มัน หลากหลายมากเลยอ่ะ
มันมีของให้เลือกเล่นเยอะแยะมากมายนะครับอย่างร้านเนี่ยที่เราเดินผ่านเนี่ยแบบ
อืม ครับ
เนี่ย สำหรับท่านที่ต้องการเคลือบกระจกใช่ไหมฮะน้ำยาแบบนี้เดี๋ยวนี้ราคาก็ไม่แพงนะครับท่านสามารถเคลือบกระจกแล้วมันก็จะวิ่งเป็นเม็ดเลยน้ำไม่เกาะกระจกนะครับ
อืม อ๋อ ครับ นะ ร้านอย่างทางนี้ก็ ทั้งขายปลีกขายส่งเลยนะฮะ
ร้านนี้เป็นร้านที่เราอยากจะพามาดูเป็นร้านต่อไปนะครับ
อ๋อฮะ
เป็นร้านชื่อร้าน Z1 นะครับ
Z1 แหละฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮีย
ขออนุญาตหน่อยนะครับโอ้ร้านนี้ก็มี
ร้านนี้เนี่ยขายทั้งปลีกทั้งส่งเลยนะครับของสินค้าคาร์แคร์ทั้งหมดนะครับ
อุปกรณ์เพียบเลยฮะ อื ม ครับ
เดี๋ยวผมจะชวนเฮียเข้ามาคุยด้วยนะครับ
อ๋อ
เฮียมาคุยกันหน่อย
เฮียครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อย่าเพิ่งดู YouTube เพลิน
สวัสดีฮะสวัสดีปีใหม่ครับเฮียครับเฮียครับ
ดีครับ
ครับผม
คือของผมเห็นเยอะมากเลยเนี่ยที่นี่มีทั้งขายปลีกขายส่งเลยร้านนี้ของเฮียมีขายอะไรบ้างฮะเนี่ย
พวกทุกอย่างครับเคลือบสีเคลือบหนังเคลือบยางเคลือบกระจกมีหมดครับ
พวกน้ำยาล้างอะไรก็มีหมดด้วยเหมือนกัน
น้ำยาล้างมีไหม
มีครับ
นึกว่ามีแต่เคลือบอย่างเดียวไม่มีล้างอ๋อ
มีครับมียางล้างก็มี
ขอชื่อร้านเฮียอีกทีฮะร้านอะไรครับ
Z1 ครับ
Z1 นะฮะคือขึ้นมาที่ชั้น2ตรงบันไดเลื่อนพอดีเลย
ครับผม ครับผม
นะฮะบันไดเลื่อนอยู่ตรงนี้เดินขึ้นมาเจอเลยนะฮะ
แล้วมีสินค้าอะไรเด่นๆของที่ร้านบ้าง
ก็มีพวกเคลือบสีนะครับ
เคลือบสี
ครับผม
เพราะว่าเรามี concept ว่าสมมุติถ้าเกิดว่าอนาคตเนี่ยมีการล็อกดาวน์แล้วเราต้องการล้างรถอยู่ที่บ้านเนี่ยต้องใช้อะไรกันบ้างเดี๋ยวผมจะให้เฮียจัดมาชุดเล็กเท่าไหร่ชุดใหญ่เท่าไหร่ลองจัดให้ผมดูหน่อย
ครับ อ๋อได้ครับ
นะฮะ เอาละครับผมให้เฮียเขาจัดชุดของเอาไว้ให้นะครับเนี่ยเฮียเขาจัดมา 5-6 อย่างตามนี้มีอะไรบ้างครับเฮียครับ
มีอะไรบ้างครับเฮียครับเชิญครับ
ครับ อันนี้แชมพูครับแชมพูล้างรถ
ครับ แชมพ
ครับ
ครับผมอันนี้ก็เคลือบยาง
ู เคลือบยาง
นี่เคลือบหนัง
เคลือบหนัง
ครับ
อันนี้เคลือบสีครับ
เคลือบสีร้านนี้เขาจะต่างกับร้านเมื่อกี้นะอันนี้เราจะมีเคลือบหนังเคลือบอะไรต่างๆมาให้ด้วยนะฮะแล้วก็มีตัวฟองน้ำผ้านี่ก็3
ครับ
ผืน 100 รวมเซตนี้เท่าไหร่ครับเฮีย
3 ผืน 100 ครับ อยู่ 1,300 ครับ
1,300นะฮะ
ครับผม
อันนี้เป็นราคาปลีก
ครับผม
ครับแต่ถ้าใครแบบสนใจอยากซื้อเยอะๆเป็นราคาส่งก็มีอีกเหมือนกันนะฮะแต่
ก็มีครับมีราคาหนึ่ง
ถ้าเกิดว่าใครมาแล้วมาซื้อที่ร้านเฮียยังไงเดี๋ยวเฮียเขามีส่วนลดให้อยู่แล้วสบายๆขอให้มาเถอะ
ครับ
ครับผมครับ
นะฮะ โอเคฮะคุณมากครับเฮียฝากร้านไว้นิดนึงนะฮะ
ครับ ร้าน Z1 ครับ
ครับเบอร์โทรฮะ ครับ
081-484-2378
ครับมาได้เลยนะฮะเพราะว่า
มาได้ครับ
โอ้ยพูดเลยของร้านเฮียเพียบมีทุกเกรดหลายอย่างสารพัดเลยโดยเฉพาะพวก เคลือบหนังเคลือบอะไรต่างๆพวกนี้นะเคลือบยางอะไรพวกนี้เพียบ
นี่เราอันนี้สำหรับคนที่รักความละเอียดขึ้นมาอีกนิดนึงครับมีเคลือบยางนะครับอันนี้ก็เคลือบหนังใน
อ่า อ่า อืม
ภายในนะครับ
อ่า
แล้วนอกนั้นก็จะมี หลายๆอย่างนะครับ
แล้วก็ซึ่งเกรดของจริงแต่ละร้านก็มีความแตกต่างกันไปทีนี้ขึ้นมาที่ชั้น2ฝั่งนี้มีของเพียบเลยก็เรามาเลือกดูกันแล้วกันนะครับ
มันเลือกเอาเอง มันเลือกเอาเอง
นะฮะโอเควันนี้ขอบคุณเฮียมากนะครับ
ครับผม ครับขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณมาก
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากสวัสดีปีใหม่นะครับ
ขอบคุณครับเอาเราไปต่อ ครับเราไปกันต่อครับ
ครับพี่เอกครับ
ครับ
เอ๊ะผมว่านะ จริงๆเนี่ยเมื่อกี้เราไปดูแบบ ร้านขายปลีก
ครับ
คนอยากจะล้างรถเองอยู่บ้าน แต่เกิด ทำไปทำมา
คัน
เฮ้ย
<laughs>
ทำธุรกิจเองเลยดีกว่าไหมทำคาแคร์เลยดีกว่าอะไรเงี้ย
เออ ครับอยากทำคาแคร์
ร้านนี้ ของแบบพร้อมสำหรับทำคาแคร์ทุกอย่างเลยพูดเลยนะฮะพามาดูกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ร้านอะไรครับผม
ครับ
เป็นร้านกินออครับพี่ชั้นสองอยู่ติดลิฟต์คู่ครับ
คลีนอลนะฮะ ครับก็ไม่ห่างจากชั้นร้านเมื่อกี้นะฮะที่เราเดินมานะครับทีนี้มองจากภาพรวมไปหลายอย่างแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
คือเป็นของที่แบบใช้ในคาแคร์งั้นเลย
ครับ
อยากให้ช่วยแนะนำหน่อยครับเมื่อกี้เราไปดูร้านที่เป็นแบบ ไว้ทำเองอยู่ที่บ้านแล้วสบายๆเกิด
อืม ครับ
เฮ้ยอยากทำคาแคร์ขึ้นมาแล้วล่ะ
หยุด
อยากให้ช่วยแนะนำดีว่า
หยุดยาว
ทำธุรกิจเองเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ครับอ่าได้
มีอะไรแนะนำบ้างฮะสำหรับของที่แบบ พร้อมที่จะเอาไว้ใช้ ทำคาแคร์เลยเงี้ยฮะ
ครับ
ครับ
ก็มันจะมีเป็นเครื่องมือครับพี่เครื่องมือร้านเราก็จะเป็นเครื่องมือเน้นเป็นไปทางใช้กับอุปกรณ์เครื่องลมปั๊มลม
ครับ นี่เป็นปั๊มลม
ครับตั้งแต่เครื่องเล็กขึ้นไป
ครับ
จนถึง50 ลิตร
เครื่องพวกนี้
100ลิตร 200 ลิตร
ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่อะครับ
อันนี้จะเป็นตัวงาน test นะพี่ถ้าเกิดใช้งานเองตามบ้านพอใช้ได้แต่จะไม่ถึงกับปั๊มใหญ่มาก
ครับ ครับ ครับ
ตัวนี้มันจะเป็นแค่30 ลิตร
ครับ
ตัวนี้ได้แค่งานขัดลมขัดสีเครื่องขัดเบาๆ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นปั๊มใหญ่ๆที่ใช้งานคาแคงจริงจะประมาณ200 ลิตร
ครับ
ครับงานขัดก็จะเป็นพวก3นิ้วเครื่องขัดตัวนี้เป็นงานเล็กๆงานเป็นตัวนี้เป็น
อืมอ๋อ ฮะ
DA จะเป็นข้อเหวี่ยง
ฮะแล้วอย่างพวกนี้คืออะไรเนี่ยเป็น
อันนี้จะเป็นฉีดโฟม
อ๋อเป็นผสมโฟมเข้าไปนะฮะแล้วก็ต่อนี้เข้ากับปั๊มลม
ตัวนี้ ใช่จะเป็นโฟมแลนต่อปั๊มลมใช่จุ่มน้ำยาเข้าไปในนี้แล้วฉีดออกมาเป็นโฟม
อ๋อ ครับ ครับ
ก็จะเป็นงานฟอกเบาะ งานฟอกเบาะ
อ๋อผีฟอกบ่อยอ๋อหัวก็ต่างกันนะวิธี
ใช่ ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกทอร์นาโดฟอกเบาะก็จะเป็นการใช้ปั๊มลมแล้วพ่นน้ำยาออกแล้วใช้ลมในการซัก
อ๋อ ครับ อืม ครับ
ครับก็จะมีงาน
แล้วมี
เคลือบแก้ว มียาขัด
โอ้
มีเทป
ครับ
จะเป็นงานพวกเกี่ยวกับขัดสีขัดดินน้ำมัน
อืม อ๋อนี่ที่เป็นดินน้ำมันใช่ไหม
ครับแต่ตัวนี้จะเป็นน้ำมันดินน้ำมันตัวนี้จะเป็นงาน
อันนี้ไม่ใช่ดินน้ำมันแบบงานฝีมือนะ
ไม่ใช่เด็กเล่นนะพี่ตัวนี้
<laughs>
เป็นงานขัดคุณสมบัติมันจะดึงพวกคราบสีได้ดีกว่าพวกนั้น
อืม
จะติดครับแล้วก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ทั้งหมดฟองน้ำขัด
นะฮะ อันนี้ก็เป็นพวกฟองน้ำขัด
ครับไล่ตามเบอร์ไล่ตาม
โอ้โห
สียี่ห้อก็จะไม่เหมือนกันงานขัดขนแกะ2 นิ้ว3นิ้ว
เพียบเลยครับ อืม อืม
ผ้าเคลือบแก้ว
ครับ
ฟองน้ำลงน้ำยาเคลือบแก้ว
อ๋อ
ครับแล้วก็เป็นงานขนแกะขัดตามเบอร์ครับพี่5นิ้ว6นิ้ว 7นิ้ว
โอ้โห เอาเป็นว่ามีทุกไซส์ทุกขนาดเลยแหละ
ครับ ไล่ตามเบอร์ใช่ครับแล้วก็จะเป็นผ้านี่ก็จะเป็น ผ้าไมโครไฟเบอร์ทั่วไป
ครับ
อืม
แต่เนื้อจะเป็นเนื้อกลางที่
อืม แต่อันนี้จะขายแบบขายยกเลย
ครับจะเป็นงานพวกคาแคร์ยกของ
นะฮะ อืมทีนี้ถามงบประมาณนิดนึงสิครับเอานี้ก่อนแนะนำนี้ก่อน
แปรง ครับผม ได้อันนี้จะเป็นแปรงขัดพวกซี่ล้อห้องเครื่อง
โอ้โห
งาน detail
อ่า ครับ
ภายในหน่อยพี่ก็จะเป็นงาน
อืม
ละเอียดนิดนึงล้างโลโก้
อืม
ล้างช่องแอร์
ครับ
ปัดฝุ่นครับผม
อันไหนฮะช่องแอร์อันไหนฮะ
ตัวนี้ครับจะเป็นไล่มาเลยครับพี่ตั้งแต่เป็นเบอร์2ตัวนี้จะเป็นขนม้า
โอ้ขนม้านะฮะ
ครับแปรงขนม้าจะละเอียดหน่อยตัวนี้มันจะไม่คม
อืม อ๋อมันจะไม่ได้แข็งมากนะ
อืม
ใช่ครับ
ฮะ
อันนี้สำหรับงานละเอียดเลยนะฮะสำหรับคนที่แบบชื่นชอบนะถ้าอยากจะรู้อันนี้ว่าทำอะไร
อ๋อ งานละเอียดฮะ
ตัวนี้จะเป็นเทปที่เอาไว้สำหรับแปะพวกขอบโคมไฟ
โอ
คิ้ว้ยางไม่ให้เวลาเคลือบสีหรือขัดสีไปโดน
โอ้
อ๋อมันจะได้ไม่โดน
อืม
ครับผม
อ๋อเอ๊ะ
แล้วความพิเศษของมันคืออะไร
ตัวนี้จะเป็นกาวแน่นแต่ไม่ทิ้งคราบกาวครับ
กาวแน่นแต่ไม่ทิ้งคราบกาว
ครับ
พิเศษจริงนะฮะ
ผมเห็นอันนี้มันเป็นที่เป่าลมใช่ไหมฮะ
ครับตัวนี้จะเป็นปืนลม
อ๋อนี่
นะฮะ
ฟีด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 อ่ะ
ใช่ครับตัวนี้หัวจะเป็นพลาสติกแต่ด้ามจะเป็นอลูมิเนียมตัวนี้จะทนใช้งาน
<laughs> อ๋อ โอ้เนี่ยงานดีนะ
ครับลมแรง
เนี่ยเห็นที่ไรนะผมรู้สึกสนุกทุกทีเลยกับไอ้ของพวกเนี้ย
เป็นครับ
นะฮะทีนี้ถามเรื่องงบประมาณกันหน่อยครับถ้าเกิดแบบว่าเอ๊ะ
ครับผม
อยากจะ อยากจะตั้งงบสักก้อนหนึ่งแบบ
ครับ
ร้าน เล็กๆอ่ะไม่ต้องใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยคือแบบควรจะมีงบประมาณตั้งแต่เท่าไหร่ขึ้นไปดีกว่า
ครับ
ครับ
งบประมาณมีหลายราคาเลยนะพี่
ฮะ
ก็แล้วแต่
สตาร์ทที่เท่าไหร่
โอ้หลักก็อันนี้ผมไม่ได้เน้นร้านใหญ่เล็กอะไรทั่วไปนะพี่
ครับครับครับ
อ่าอ่าอ่า
ก็ อ่า น่าจะแสนต้นๆได้มั้ง
แสนต้นๆก็ได้
แสนต้นๆ
ครับได้ครับ
แล้วได้ของคุณภาพด้วย
ได้คุณภาพเลยครับพี่
อ๋อก็เริ่มได้อยู่นะจริงๆแล้ว
ใช่
คือโดยของอ่ะมันก็มีหลายเกรดหลายรูปแบบอยู่ที่ว่า
ใช่ครับมันจะไปหนักตรงระบบ
เราจะทำใหญ่เล็กแค่ไหน
วางระบบ
อ๋อ
ระบบพวกปั๊มน้ำ
อืม
ปั๊มลม
ครับ
วางระบบพวกนี้ห้องมันจะไปหนักตรงนี้ครับพี่อุปกรณ์ไม่แพงอย่างที่คิด
อืม อ๋อเพราะจริงๆถ้าเป็นพวกอุปกรณ์อย่างเดียวถ้าเราสมมุติว่าซื้อแค่อุปกรณ์อย่างเงี้ยถ้าหลักประมาณสัก3-4 หมื่นเนี่ยไหวไหม
อยู่ครับพี่
อยู่เนาะอ๋อสบาย
แน่นอนครับพี่
คือบางคนอยากทำเป็น
สบาย
home แบบคล้ายๆเหมือนว่า
อ่าอ๋อก็หลักไม่หลักหมื่นหลักหมื่นที่อยู่
แบบว่า หลักหมื่นก็ได
ก็มีได้
ครับ
้
เหมือนกันนะฮะ
มีเหมือนกันมีเหมือนกันครับพี่
คือตัวเองอยากเป็นเจ้าของคาร์แคร์แต่ไว้ที่บ้านแต่ว่าแบบว่ามีการดูแลรักษารถตัวเองไปคล้ายๆเหมือนคาร์แคร์ชั้นนำก็สามารถมาปรึกษาที่นี่ได้
อืม อ
ได้ครับพี่
จะจัดชุดเล็กยังไงเขา
่า
ชุดเล็กชุดใหญ่มี
ก็มี
ได้หมดเลย
หมดครับพี่
อันนี้มีพิเศษครับนะ
เหมือนกัน ยังไงฮะ
สปาหน้าไหมฮะ
โอ้
สปาหน้าสปาหน้า
ย ขอเป็นเคลือบแอลกอฮอล์พิเศษได้ไหมฮะช่วงนี้เดินไปไหนก็ล้างไม่หมดเลย
ใช่ไหม
เนี่ยฮะอย่างเงี้ยบางคนจะชอบนะฮะมันเป็นถุงมือใช่ไหมฮะ
นะฮะ อ่า
ครับล้างครับผม
เนี่ยข้างหลังใช่ไหม
อ่า
ใส่แล้วก็สปาหน้าได้
โอ้ยอย่างนี้ผมต้องเรียกน้องๆมาช่วยขัดรถให้แล้วล่ะถ้าเป็นแบบเนี้ย
<laughs>
<laughs> อ่ะฮะเดี๋ยวผมให้ฝากร้านไปเลยฮะร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะฮะอีกทีหนึ่ง
ครับผมร้านคลีนออครับพี่อยู่ชั้น 2ครับติดกับลิฟต์คู่ครับผม
ครับ อ่า ครับผมเบอร์โทรฮะ
ห้อง S22 ครับพี่เบอร์โทร082ครับพี่ 083 5365ครับ
ครับ
เอาอีกทีขออีกเบอร์ที
นะ
082 083 5365ครับ
ครับมาได้เลยนะฮะ
เดี๋ยว ฝาก เข้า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 
นี่ครับเขามี QR code ได้ด้วยนะฮะ
อ๋อ
ฝากเข้ากล้องได้ไหมฮะ
เดี๋ยวผมทำเป็นเดี๋ยวอาจจะไม่เห็นนะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขึ้นเป็นแคปชั่นให้อีกทีหนึ่ง
นี่
ได้ครับ
ได
นะฮะ
้
เอาละขอบคุณมากนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับที่มาแนะนำกันนะฮะขอบคุณมาก
ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ
คร
ครับนะฮะ
ขอบคุณ
ับ
แล้วก็ใครสนใจก็มานะฮะ
ครับขอบคุณครับ ครับ
ของเขาเพียบจริงแต่ละร้านพาขึ้นมา
อันนะสปาหน้าหน่อย
อืม
แหม่
<laughs>
เอาละฮะวันนี้เราพามาเดินดูของที่แบบใช้คาร์แคร์ใช้ล้างรถกันเองอยู่ที่บ้านทั้งแบบล้างเองที่บ้านแล้วก็ถึงขนาดทำคาร์แคร์กันเลยแบบครบๆกันเลยที่อาคารศรีวรจักรแห่งนี้นะครับก็เดี๋ยวผมให้พี่เอกช่วยฝาก อาคารศรีวรจักรแห่งนี้ไว้สักหน่อยว่าที่นี่เนี่ยให้บริการอะไรบ้างขายอะไรบ้างเปิดตั้งแต่กี่โมงอะไรยังไงนะฮะ
ครับก็ขอฝากอาคารศรีวรจักรไว้ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่รู้จักนะครับขอแนะนำอีกครั้งหนึ่งอาคารศรีวรจักรนะครับเป็นอาคารที่เกี่ยวกับ อุปกรณ์ประดับยนต์นะครับอุปกรณ์ตกแต่งแล้วก็ที่สำคัญนะครับปัจจุบันนี้มีงานคาร์แคร์นะครับอยู่บนอาคารแล้วสำหรับท่านที่คิดถึงการดูแลรถเอางี้ดีกว่าง่ายๆการดูแลการตกแต่งนะครับแวะมาอาคารศรีวรจักรครับท่านก็จะได้สิ่งของต่างๆที่ท่านอยากจะได้
อ่า ครับ อืม อืม มีครบทุกอย่าง
มีครบทุกอย่าง
เปิดกี่โมงครับผม
เปิดนะครับของเราเปิดตั้งแต่ 10 โมงครับแล้วก็ปิด
อืม
6 โมงครึ่งนะครับ
อ่า
แล้วก็ในวันเสาร์นะครับจะเป็นตลาดกลางคืนนะครับก็อาจจะปิดเลทขึ้นมาอีกนิดนึงประมาณสัก
อืม
2 ทุ่มนะครับ
ส่วนช่วงโควิดอย่างนี้แหละฮะมี
ส่วนช่วงโควิดนี้นะครับเราก็มีมาตรการคัดกรองนะครับแล้วก็มีมาตรการเพื่อความปลอดภัยอยู่แล้วนะครับเวลาปิดก็จะยังเป็นเวลาเดิมซึ่งเราก็พยายามจะดูแลให้ทุกท่านนี้
อืม
สามารถมาช้อปปิ้งที่อาคารศรีวรจักรด้วยความปลอดภัยนะครับท่านใดนะครับยังมีเวลานะครับหรือว่าอยากจะติดต่ออยากจะซื้อหาของนะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์ประดับยนต์อุปกรณ์แต่งตกแต่งต่างๆนะครับ
ครับ อืม อืม
รวมทั้งอุปกรณ์คาร์แคร์ซึ่งวันนี้เราทำคอนเทนต์กันไปแล้วนะครับท่านก็ขึ้นมาที่ชั้น 2 หรือชั้น 1 ก็มีนะครับที่อาคารศรีวรจักรมาเดินครับ
ครับ อ่าฮะ
ตอนนี้เรามีการคัดกรองนะครับรวมทั้ง
ครับ
1 วัดอุณหภูมิมีการใส่แมสทุกท่านนะครับแล้วก็มีการให้ทุกท่านนี่ล้างมือนะครับเป็นประจำ
อืม ผมเห็นเดินผ่านมาทุกจุดเลยมีสเปรย์แอลกอฮอล์ไว้ทุกจุดเลยนะฮะสบายใจได้นะฮะ
ใช่ครับตอนนี้เรา ปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลอย่างเคร่งครัดนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับมาอาคารศรีวรจักรท่านก็จะได้สินค้าประดับยนต์และอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ที่ท่านชื่นชอบรวมทั้งอุปกรณ์คาร์แคร์ด้วยครับ
ครับ อือฮึ อ่า ครับ
อีกอย่างหนึ่งนะครับของเราจะฝากไว้นิดนึงสำหรับท่านที่จะต้องเดินทางมาทำธุระแถวๆนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นมางานศพวัดเทพศิรินทร์หรือว่าจะมาท่องเที่ยวแถวนี้โดยเฉพาะแถวนี้
อือฮึ ครับ อือฮึ อ๋อ มาจอดรถที่นี่ได้อ่า
ใช่แถวคลองถมใช่ไหมครับ
ครับ อือฮึ
อาจจะจอดยากแต่อาคารศรีวรจักรนั้นจอดง่ายครับเราเปิดบริการ
ผมลองแล้ว
24 ชั่วโมง
<laughs> ผมลองแล้วจอดได้สบายขับรถขึ้นมาได้
ที่สำคัญเปิด
นะฮะ
24 ชั่วโมงครับ
24 ชั่วโมงด้วย
เราไม่มีปิดเลยนะครับ 24 ชั่วโมงมีรปภ.
อ๋อ สำหรับที่เป็นที่จอดรถนะ
ดูแล ถูกต้องครับ
โอเคครับยังไง
ที่จอดรถบริการ 24 ชั่วโมงนะครับแล้วนอกจากนั้นเราก็ยังมีร้านที่เป็นลักษณะที่เรียกว่าขายสินค้าต่างๆอีกมากมายท่านลองแวะเข้ามาดูครับขอเรียนเชิญนะครับถ้าท่านมีเวลาว่างแวะมาอาคารศรีวรจักรขอบคุณครับ
ครับอืม อืมอืมอืม ครับ ครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่เอกมากนะฮะเอาละฮะวันนี้ลากันไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับผมบ๊ายบายครับเจอกันครับ
ครับ สวัสดีครับ